หลวงปู่สุด ที่เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นอาจารย์ของจอมโจรมหาโจรตี๋ใหญ่ไหมพี่น้องเคยได้ยินบ่ นี่คือวัดนี่แหละวัดกาหลงพี่น้อง เพิ่นเป็นเกจิอาจารย์สายพุทธคุณพี่น้องสายแคล้วคลาดสายอยู่ยงคงกระพันเนาะ เก็บไว้ตั้ง20ปีพุ่นนี่เพิ่นจะค่อยเผามันไปในหลวงปู่สุดเนี่ย ไฟเผาหรือบ่ใหม่พี่น้องยังเป็นรูปร่างยังเป็นกระดูกครบทุกชิ้นส่วนนี่พี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆ นี่คือหน้าตาของตี๋ใหญ่พี่น้องจอมโจรในตำนานจอมโจรของจริงนี่แหละที่หลวงปู่สุดได้เอา ยันเนาะ เนี่ยเอาตะกรุดกับผายันนี่ให้ สมุทรสาครก็ยังมีวัดดัง วัดของเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกหลายวัดอยู่เลยพี่น้องเมื่อนี้นี่พามาวัดกาหลง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ตั้งกันตั้งแต่พ.ศ. 2367พี่น้อง เนาะ ซึ่งมี หลวงปู่สุด ที่เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เป็นอาจารย์ของจอมโจรมหาโจรตี๋ใหญ่ไหมพี่น้องเคยได้ยินบ่ นี่คือวัดนี่แหละวัดกาหลงพี่น้อง วัดนี้นี่นอกจาก มีรูปปั้นหลวงปู่สุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วพี่น้อง ก็ยังมีวัด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำวัดนี่อีกหลายองค์เดี๋ยวลุงจะพาเข้าไป นี่มากราบนมัสการหลวงปู่สุดซะก่อน นี่ไผบ่รู้จักหลวงปู่สุดไผบ่เคยเห็น <laughs> ลุงก็บ่เคยเห็นหรอกนี่มาเห็นแตรูปปั้นใหญ่ๆเพิ่นนี่แหละนี่ วัดกาหลงนะพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นเกจิอาจารย์สายพุทธคุณพี่น้องสายแคล้วคลาดสายอยู่ยงคงกระพันเนาะ ตะกรุด ที่ชื่อเสียงดังที่สุดก็คือตะกรุดข้อของเพิ่นเนาะวัตถุมงคล ดังที่สุดก็คือตะกรุดข้อพี่น้องนี่หลวงปู่สุดสาธุสาธุสาธุ นอกจากกราบรูปปั้นหลวงปู่สุดแล้วเนี่ยพี่น้อง ซึ่งศาลานี่ก็ เป็นที่เก็บอัฐิธาตุของหลวงปู่สุด สามารถขึ้นมาไหว้ได้พี่น้อง บ่ต้องใส่ดอกไม้ ธูปเทียนนี่หยังวันต่อไป ขึ้นมาไหว้ได้เลยอยู่ข้างบนซึ่งชั้นสองนะพี่น้องเด้อผู้บ่เคยมา นี่ลุงมาครั้งที่สองมาคราวที่แล้วก็บ่ได้ขึ้นมาเพราะว่าคนหลาย เป็นงานบุญกฐินเพิ่นพอดีลูกศิษย์ลูกหาเต็ม นี่คือโลงแก้วพี่น้องสำหรับบรรจุ กระดูกหรืออัฐิธาตุ ของหลวงปู่สุด
อิมานิมยังภันเต
ซึ่ง ไฟเผาหรือบ่ไหม้พี่น้องยังเป็นรูปร่างยังเป็นกระดูกครบทุกชิ้นส่วนนี่พี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆ
ภัตตานิ ติจีวรานิ กาปิยะภันดานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
รูปปั้น หุ่นขี้เผิงของหลวงปู่สุดพี่น้อง
อิมานิ ภัตตานิ ติจีวรานิ กัปปิยภันดานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ผ้าไตรจีวร กัปปิ ยะทานทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร ผ้าไตรจีวร กัปปิยะภัณฑ์ทั้งหลายเหล่านี้
ลูกตี๋ใหญ่
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่คือหน้าตาของตี๋ใหญ่พี่น้องจอมโจรในตำนานจอมโจรของจริงนั่นแหละซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุด
เพื่อประโย ชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หลวงปู่สุดได้เอา
ให้แก่ญาติทั้งหลาย
ยันเนาะ เนี่ยเอาตะกรุดกับผายันนี่ให้
มีบิดามารดา ครูบาอาจารย์
สามารถลบหลีกจากการจับกุมไล่ล่าของตำรวจได้อย่าง
ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเว
ตลอดเวลาเลยพี่น้องตำรวจสามารถจับได้บัดนี้ไป
ร สรรพสัตว์ทั้งหลาย
นี่คือตี๋ใหญ่เด้อในตำนานของหลวงปู่สุดเลยล่ะนี่
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับสะดวก
นี่คือ
ตลอดกาล
ไหมครับ
ประวัติของหลวงปู่สุดทั้งหมดพี่น้องอยู่นี่
นานเทอญ
นี่ครับนี่ครับ
ลุงบ่สามารถที่สิอ่านสู่ฟังได้หมดทุกตัวอักษรดอกมีของขลังของวัตถุมงคลเยอะแยะมากมาย เนาะใครสนใจใครอยากได้ไปบูชาก็มาสามารถบูชาที่วัดกาหลงเลยพี่น้อง
นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง
นี่ อัศจรรย์หลวงปู่สุดเผาไม่ไหม้ว่าซั่นถ้าพระเจ้าเสือเพ่นว่าซั่นเนี่ย
นามรูปังอนัตตา ตรงวางที่
เสือเพ่นเฮียนว่าซั่นเพิ่นว่า นี่คือรูป สรีระสังขารตอนยังบ่ทันได้เผาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไว้ตั้ง20 ปีพุ่นนี่เพิ่นจะค่อยเผามันน่ะไปในหลวงปู่สุดเนี่ย วิหารนี่เอิ้นว่าวิหารหลวงปู่สุดพี่น้องมีเจดีย์สีทองอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างในนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลาย หลายองค์พี่น้อง ไปขึ้นไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบน หลวงพ่อวัดกาหลงพี่น้ององค์นี้ อันนี้หลวงพ่อพระพุทธชินราช อันนี้หลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา หลวงปู่แดงพี่น้องข้างบนสุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกาหลงเนาะ หลวงปู่แดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกาหลงอีกรูปหนึ่งองค์หนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็ได้นำ พระพุทธรูป ต่างๆมาไว้หลายแต่พี่น้องนะอันนี้ก็วัดอันนี้ก็หลวงพ่อโตวัดบางพลีในว่าซั่นนี่เป็นพระพุทธรูป นี่หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อสำริด วัดนาโคกหลวงพ่อโสธร อันนี้พระศรีวลีพี่น้อง แล้วก็นี่ก็หลวงปู่สุดเนาะนี่เนาะ หลวงปู่สุด มาในวิหารนี่ได้ไหว้ครบพี่น้อง บ่ได้เดินทางไปไกลได้ไหว้ครบวัดในวิหารก็มีภาพปั้น ภาพเขียนฝาผนัง สวยงาม คุณยายก็ขึ้นมาทำบุญ กับหลวงปู่แดง สันบนสุดที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดพี่น้อง องค์หลวงปู่ มีคนมา กราบมาไหว้มาขอพรบนบานศาลกล่าวต่างๆ คุณยายกับน้องสาวกับบูชา
อยากได้แมว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยากได้ไหม
เขาเรียกว่า
อ่ะ
อะไรเสือ
เอามาอีก
เพ่นเหี้ยนที่เพื่อน
อันนี้นี่
นะ
สวยๆนี่
นี่มันไปตัว
อันนี้คือ
ตัวหนึ่งสามตัวสาม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนี่แหละพี่น้องของหลวงปู่สุดเนาะ
ครับครับ
เป็นเครื่องรางของขลัง
ตัวเดียว
เขาเรียกอะไรนะครับเสืออะไรนะ
เสือ
เสือ
เสือมหาอำนาจพี่น้อง
บารมี
บารมีแคล้วคลาด
บารมี นกที่เกิดของท่านเนี่ย
แล้วก็ร่ำรวย
ครับ
คุณยายได้หลายมื้อนี้มาวัดหลวงปู่สุดนี่ได้ของขลังเยอะแยะเลยจักว่าอันใดเนี่ย แต่แนวเป็นตะบูชาไว้เพราะว่า อนาคตจักสิมีให้บูชา ส่ำใด